ไปดูกรณีของการแถลงข่าวของผู้ต้องหาปกติที่เราเห็นตามหน้าข่าวเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าเวลาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาสามารถปิดคดีได้ ก็จะมีการแถลงข่าวพฤติกรรมของคนร้าย เอาคนร้ายมาร่วมแถลงข่าวด้วยนะคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะที่สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราเห็นเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนไป เพราะว่าทางรองปลัดกระทรวงยุติธรรมก็ชี้แจงมานะคะ ว่าทางนายกรัฐมนตรีมีคำสั่งห้ามนำตัวผู้ต้องหาออกมาแถลงข่าวด้วยค่ะ ก็ชี้แจงมานะคะว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน แล้วถ้าเกิดว่าผู้ต้องหาเหล่านี้ไม่มีความผิดนะคะ ก็จะมี ผลก็คือว่าทำให้เขาเนี่ยไม่มีที่ยืนในสังคมเวลาที่ออกมาจากคุกแล้ว คือเมื่อวานนี้ค่ะทางคุณธวัชชัยไทยเขียวรองปลัดกระทรวงยุติธรรมและโฆษกกระทรวงยุติธรรมนะคะ ไปโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัว บอกว่าสืบเนื่องจากกระทรวงยุติธรรมมีหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่ 3 สิงหาคม 2559 รายงานสถานการณ์การละเมิดสิทธิเสรีภาพและสิทธิมนุษยชนในประเทศ ระหว่างวันที่ 23 ถึง 29 กรกฎาคม ตามข้อสั่งการของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ให้กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพรายงานท่านนายกรัฐมนตรีทราบทุกสัปดาห์ปรากฏว่าทางสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีค่ะก็นำเรื่องขึ้นไปกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี แล้วนายกรัฐมนตรีก็เลยมีบัญชาเพิ่มเติม ให้นำเรียนรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง และสำนักงานตำรวจแห่งชาติรับทราบ กรณีที่นำผู้ต้องหามาแถลงข่าวเนี่ยบอกว่าน่าจะเป็นการแถลงผลการดำเนินการเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องให้ผู้ต้องหามาแถลงข่าวด้วยเพราะว่าส่วนนี้ถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน แล้วถ้าเกิดต่อไปผู้ต้องหาไม่ได้เป็นคนที่กระทำความผิด
ค่ะ
หรือว่ากระทำความผิดจริงแต่เมื่อพ้นโทษไปแล้วตามคำพิพากษาก็จะทำให้คนเหล่านี้ค่ะเขาไม่มีที่ยืนในสังคม แล้วก็หวนกลับไปซ้ำรอยเดิมด้วยการทำผิดซ้ำอีกได้ค่ะ
ต่อมาคุณธวัชชัยนะคะก็ให้สัมภาษณ์ค่ะว่าการที่นายกรัฐมนตรีมีคำสั่งแบบนี้ออกมาก็เกิดขึ้นหลังจากที่ทางกระทรวงยุติธรรมได้ไปรายงานข้อมูลเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนให้กับนายกรัฐมนตรีรับทราบเป็นประจำทุกสัปดาห์ได้ท้วงติงเรื่องการนำตัวผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนจับกุมมาแถลงข่าวคือบางกรณีถ้าผู้ต้องหาผิดก็ดำเนินคดีไปตามกฎหมายก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่บางกรณีสอบสวนไปสอบสวนมาคุณผู้ชมปรากฏว่าผู้ต้องหาไม่ได้กระทำผิดจริงๆนะคะสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้ตรงนี้พอเขาพ้นโทษออกมาแล้วเวลากลับเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาได้อาจจะไม่สามารถไปใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกแล้วเพราะว่าบางคนไปจดจำภาพที่นำตัวผู้ต้องหามาแถลงข่าวแบบนี้เนี่ยแหละค่ะเลยได้มีคำสั่งนี้ออกมานะคะก็สั่งการไปที่รองนายกที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ทำหนังสือแจ้งไปที่สถานีตำรวจทั่วประเทศให้ยึดถือปฏิบัติคำสั่งนี้จะมีผลว่าจะไม่มีการนำตัวผู้ต้องขังมาร่วมแถลงข่าวอีกต่อไปค่ะ